สวัสดีครับทุกท่าน มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ ล่าสุดนะฮะมีข่าวดีเพิ่มเติมนะทุกท่าน นะมีข่าวดีเพิ่มเติมนะครับหลังจาก วันนี้นะทุกท่านผมก็ เอ่อ ได้นำเงินนะครับ ได้นำเงิน เกือบทั้งหมดเนาะ นะครับตอนนี้เนี่ยเรามี โรงทานไอติมที่เป็นหลัก วันละหนึ่งถังนะท่านวันที่ยี่สิบเก้าหนึ่งถังสามสิบหนึ่งถัง แล้วก็ อาหารนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของ เอ่อต้มจืดนะครับแล้วก็วันที่สามสิบเนี่ยเป็น เอ่อ อะไรนะกระเพาะปลานะ อ่าเป็นกระเพาะปลาสองวันแล้วท่าน กับข้าวคู่กับไอติม นะครับสองวันติดนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะฮะเงินที่ผม เอ่อเตรียมเอาไว้เนี่ยได้ใช้จ่ายต่างๆเนี่ยครบหมดแล้วนะเหลือแต่ค่าไอติมยังไม่ได้จ่าย นะครับ ล่าสุดนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับร่วมสมทบทำ โรงทานเพิ่มเติมอีกนะครับ อ่า ก็จะมีป้าอ้อยบางบัวทอง นะครับ อ่าป้าอ้อยบางบัวทองนะแล้วก็พี่ที่อยู่เกาะพะงันนะท่าน อ่าพี่ที่อยู่เกาะพะงันนะครับ ป้าอ้อยบางบัวทองนะฮะสองร้อยบาทนะทุกท่านอนุโมทนาสาธุครับผม แล้วก็พี่ที่อยู่เกาะพะงันสองร้อยแปดบาทนะฮะ ก็ตอนนี้ในตัวผมก็จะมีเงินที่ เอ่อสามารถใช้จ่ายอย่างอื่นได้ก็ สี่ร้อยนะสี่ร้อยแปดบาทนะครับ ผมจะนำเงินส่วนนี้นะทุกท่านสี่ร้อยแปดบาทนะ เอาไปซื้อน้ำดื่มนะทุกท่าน ผมเพิ่งจะนึกได้นะทุกท่าน ผมเพิ่งจะนึกได้ว่า เอ๊ะมีไอติมกับข้าวก็มีแต่น้ำดื่มยังไม่มีทุกท่านเพราะฉะนั้นเงินสี่ร้อยแปดบาท ผมจะนำไปซื้อน้ำดื่มนะครับ อ่าวันละสองร้อยบาทนะครับก็มันไม่พอกินหรอกนะครับ สี่ร้อยแปดบาทเนี่ยมันยังไม่พอกินหรอกแต่ว่า ก็ดีกว่าไม่มีนะฮะลืมเพิ่งนึกออก นะเพิ่งนึกออกเมื่อตะกี้นี่นะท่านเออเฮ้ย มีข้าวมีไอติมน้ำดื่มไม่มี เอาน้ำจากไหนกินทีนี้ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมี น้ำดื่มนะทุกท่าน อ่าน้ำดื่มเราก็ ซื้อเท่าที่มีเงินพอ นะครับเอาโอเคนะเป็นข่าวดีนะท่านก่อนเข้านอน นะครับแจ้งข่าวดีก่อนนะครับนะ เพราะฉะนั้น มีไอติมมีกับข้าวมีน้ำดื่มนะครบนะท่าน อ่าส่วน จะมีโรงทานอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมอันนี้ไม่ทราบนะฮะเพราะฉะนั้นก็รอลุ้นกันนะฮะเต็นท์ทั้งหมดมีสี่เต็นท์นะท่าน อ่าเต็นท์ทั้งหมดมีสี่เต็นท์นะครับ เพราะนั้นก็ เอ่อน่าจะเพียงพอนะน่าจะเพียงพอสำหรับการ จัดงานหล่อองค์พระเนาะนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านมาเยอะถ้าเกิดฝนตกก็น่าจะพอมีที่หลบอยู่เพราะสีเต็นท์ น่าจะเหลือๆนะท่าน นะครับแต่ปัญหา ที่จอดรถนี่แหละคือปัญหานะท่าน เออที่จอดรถเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะยาก อาจจะยากตรงที่ที่จอดรถนี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ รอลุ้นกันนะว่า วันหล่อองค์พระเนี่ยจะมีที่จอดรถ หรือเปล่า นะครับผมจะไปแต่เช้านะทุกท่าน ผมจะไปแต่เช้าเพื่อ เอารถซาเล้งเนี่ย เข้าไปจอดข้างในให้ได้ นะครับเนื่องจาก มันเป็นสถานที่ทำงาน ถ้าไม่มีซาเล้งผมก็ไม่รู้จะไปนั่งตรงไหนนะ เออเวลาผมนั่งตัดคลิปนะครับผมต้องนั่งบนซาเล้งนะมันมีที่ชาร์จมีพัดลมมีอะไรพร้อมเออ เดี๋ยวเอาซาเล้งเนี่ยเข้าไปนะครับด้านในนะท่าน เพื่อ เอาไว้ตัดต่อคลิปเอาไว้อะไรต่างๆนะครับทางเข้าออกมีอยู่ทางเดียว นะท่านแล้วก็ทางลุกลังด้วยทางไม่ดีอีกต่างหาก เพราะนั้นเดี๋ยวก็จะ เอ่อ เอารถซาเล้งเข้าไปให้ได้ แหม เป็นช่วงหน้าฝนด้วยสิหาที่จอดรถลำบาก นะฮะ <coughs> จริงๆอ่ะที่จอดรถไม่มีเลยนะท่าน ถ้าเป็นหน้าแล้งที่จอดรถในทุ่งนาก็ยังพอไหว แต่เนี่ยมันเป็นช่วงหน้าฝน มีแค่ถนนทางเล็กๆเพราะนั้นเดี๋ยว ปัญหาที่เจอก็คือที่จอดรถนี่แหละ เพราะนั้นเราต้องไปแต่เช้านะท่านไปแต่เช้าเพื่อไปจองสถานที่จอดรถ ซะก่อน นะครับอืมงานเขาก็เริ่ม สายๆนั่นแหละงานนะนะ งานเนี่ยเขาเริ่มประมาณสักหลังจาก พระฉันข้าวเสร็จนะ หลังจากที่พระฉันข้าวเสร็จก็น่าจะเริ่มต่อจากนั้นเลย เราก็จะไปใส่บาตรตอนเช้าทีเดียวเลย ไปใส่บาตรเสร็จ ก็เริ่มงานได้เลย นะครับเออประสานกับไอติมไว้แล้วนะท่าน โอเคนะครับวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับน้ำดื่มนะครับมาแล้วนะพี่น้องเอ้ย เออ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะหรือว่ามียอดเงินเพิ่มเติมนะครับก็คงจะ ซื้อน้ำดื่มหมดเลยนะท่าน นะครับซื้อน้ำดื่มนะครับ พอไม่พอก็ ไม่เป็นไรเอาเท่าที่เอาเท่าที่มี ผมคิดว่าถ้าเกิด อ่า ถ้าเกิดมีน้ำดื่มก็ต้องมีถังน้ำแข็งนะ ถังน้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยว วันที่ วันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปดเนี่ย ผมจะไปเตรียมงานไว้ วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะเอาป้ายโรงทานแล้วก็จะเอาน้ำดื่มเดี๋ยวก็จะไปดูว่ามีถังแช่น้ำดื่มไหม เดี๋ยวจะไปดูไปอะไรไว้ก่อนนะท่านนะครับ พอถึงวันงานมันจะได้ไม่วิ่งหน้าวิ่งหลัง เพราะว่าน่าจะเข้าออกยากรถนะ มันไม่มีที่จอดเลยนะครับ โอเคครับผม ก็ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม อนุโมทนาสาธุนะกับทาง ทางป้าอ้อยบางบัวทอง แล้วก็พี่จากเกาะพะงันเนาะ ขอให้ทั้งสองท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อ สาธุครับผม